สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนนะครับ เกี่ยวกับการ อัดนะครับ เป็นวิดีโอของโปรแกรม Canva นะลูกนะ โปรแกรม Canva นะครับเราก็ ทำนะครับนะโดยการใส่ title วิดีโอ title แล้วก็เป็นการแนะนำสมาชิกนะครับ ในกลุ่มของเรานะครับนะ แล้วก็มีวัตถุประสงค์โครงงานนะครับ เราก็ทำเป็นเพจหรือเป็นสไลด์ให้ครบนะครับในความสำคัญของโครงงานนะครับนะประโยชน์ของการทำโครงงานนะครับนะ ต่อไปนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่คุณครูได้แทรกนะครับนะ มานะครับนะสุดท้ายเราก็จะปิดด้วย the end นะครับนะเป็นการจบ เราก็พูดนะลูกนะ ในส่วนของวิดีโอเนี่ยนะครับนะเวลาที่เราจะอัดเนี่ยนะครับเราก็จะต้องหยุดตรงนี้เราต้องรู้ว่าวิดีโอเราเนี่ยกี่นาที ถ้า 2 นาทีเราก็พูดถึง สไลด์นี้นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็หยุดนะครับ ก็ดูเวลาให้มันรันไป 2 นาทีเสร็จแล้วเราก็ ปิดนะครับนะก็จบ การประชุม การปิดการ อัดของเรานะครับนะ ต่อไปนะครับนะ ขั้นตอนนะลูกนะขั้นตอนของการอัดเนี่ยนะครับนะเราก็มาที่จุด 3 จุดนี้นะครับนะ มาที่จุด 3 จุดนี้คลิกลงไปนะครับ แล้วเราก็มาที่ นำเสนอและบันทึกคลิกลงไปนะครับ สังเกตดูนะครับก็จะขึ้นในลักษณะนี้นะครับนะขึ้นลักษณะนี้ เดี๋ยวครูขออนุญาตลบไปก่อนนะครับนะขึ้นในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเมาส์คลิกไปที่ สตูดิโอบันทึกงานนำเสนอนะครับ คลิกไปเลยนะครับนะ สังเกตดูนะครับ ก็จะโชว์รูปของเรานะครับนะพร้อมกับเสียงนะครับนะว่ารูปของเรานั้นนะครับนะ โชว์ไหมนะครับ เราก็เริ่มการบันทึกนะครับ เมื่อเราเริ่มการบันทึกเสร็จแล้วนะครับ นับ 2 3 1นะครับนะเราก็ นับไปนะครับนะเราก็อธิบายนะครับนะอธิบาย โดยการคลิกที่ลูกศรชี้ไปทางด้านขวามือนะครับนะ เป็นการแนะนำสมาชิกนะครับ เราก็แนะนำไปนะครับนะ อันนี้ครูจะสาธิตวิธีการทำเฉยๆนะครับ เราก็อธิบายไปสไลด์ที่2นะครับนะ แล้วเราก็อธิบายไปสไลด์ที่3นะครับเป็นสไลด์ที่4นะครับนะ ต่อไปเมื่อถึงสไลด์นี้นะครับนะมันเป็นวิดีโอเนี่ยเราต้องรู้นะครับว่าวิดีโอนี้นะครับนะมันยาวเท่าไหร่เราก็ปล่อยมันไปสมมติว่า2นาทีเราก็ปล่อยไป2นาที หรือเท่ากับ 120 วินาทีนะครับนะเมื่อเสร็จแล้วเราก็กดข้ามไปนะครับนะ กดข้ามไปนะครับ เมื่อหมดแล้วนะครับนะเมื่อจบสไลด์ของเราเสร็จแล้วเราก็เอาเมาส์คลิกไปที่สิ้นสุดการบันทึกนะครับ สังเกตนะครับโปรแกรม Canva ก็จะทำการ อัปโหลดบันทึก นะครับ VDO ของเรานะครับนะ เป็นไปในลักษณะนี้นะครับนะ เราก็ปล่อยให้อัปโหลดเสร็จนะครับอันนี้ก็จะเป็นลิงก์นะครับนะส่วนเราก็กดไปที่ดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดเพื่อเก็บเป็นบันทึก VDO ของเรานะครับนะเราก็ดาวน์โหลด เขาก็จะถามว่าเก็บไว้ที่ไหนนะครับมันก็จะไปเก็บไว้ที่โปรแกรมดาวน์โหลดของเรานะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับนะในการอัดนะครับเป็น โดยการใช้ Canva ในอัดเป็นVDO นะครับก็ เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ